คุณผ่านมาแล้วกลายมาแล้วไป สิไปซื้อบัก ผีผวนครับพี่น้อง ซื้อบักผีผวน เพิ่งรถนะเด้อ รถหลาย โอ้ผ่านมาไกลพวด สีงามสีงาม ซื้อบัก ผีผวนพี่น้อง บักผีผวน ไป ส่งไปบ้านกัน แม่บ้านเพิ่นอยากกิน สวัสดีครับ โอ้มางามจ้ะเนาะบักผีผวนนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
พาคนรอมาซื้อ
ว่า
<laughs> เอาตัวแต่ว่า อะไรทำไม
สวยจ้ะพี่ก็สวยแบบมาทาทั้งหน้าเป็นหน่วยใหญ่ๆงามๆเลย้
ว่า โอ ยมางามแต่บัดที่นี่โอ้ย
งามคือแม่ค่ะ
งามคือแม่ค้า
แม่น
งามวะผู้ยัก
แม่ค่ะก็งาม
แม่ค้างามงามวะ
งามเยอะงามอยู่
งามอยู่แม่ค้าก็งามโอ้ เอาบักเผาคือเผาเยี่ยงคือเป็นสิ
บักข้าวน้ำหอมสีทองจ้ะ
บักเผาน้ำหอมสีทองอุ้ย
อันนี้ลูกละสหะ
โอ้
เอาผีพวนหน่วยละหาหน่วยร้อยหาพวงร้อย
เมื่อเช้าหา
เอาพวงละเศร้าหาหาพวงร้อย
ร้านที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่เขาเจ้าขาย เท่าไหร่ก็30มันวะผู้ยักขาย30
30อันนี้ก็30แต่ว่าซีไม่ร้อยอยู่
บ่แม่นบ่ถึงว่าบักพี่พวนนี่แหม
บักผีพวนเอาอันนี้พวงละเศร้าหาหาพวงร้อยจ้ะ
พวงละ
25 ห้าพวง
25 บาท
ห้าพวงร้อย
3พวง50บาท
สามพวง50บ่ได้ สามพวง70ได้อยู่
<laughs>
แต่ว่าเอาร้อยนึงรอดได้หาพวง
โอ้ยเอาไปหยังหลายแท้
โอ้ยกินกับพริกเกลือกินมื้อเดียวก็หมดเพิ่มแค่นั้น
เรียกให้ผู้ยักมาเรียกไหม
ไม่เรียกอะจ้าผู้เบา
ผู้ยักเรียกเอา เรียก
ผู้สาวได้นี่
เรียกผู้สาว
เอาแบบจ้า
แม่ค้าแม่ขาย
เอาเถอะนะ
สนใจ ก็เรื่องแต่แบ่ง ลูกค้า
เอาไหมค่ะจังสันละ
อ่ะอันนี้เอาอีกจักพวง
เอาได้อีก เอาอีก
เอาอีกพวงหนึ่ง เอานี่ละเอา
เอาให้ครบหาพ่วงโลดร้อยนึงประเดิม
บ่ เซ็นไม่ได้ว่าล่ะ
เอาผู้มาซื้อนี่แล้วไว้
<laughs>
เอาบักข้าวบ่จ้า
นะ
ข้าวบ่
โอ้เสียไปอย่างน้อยนี่บ่ใส่ดอกเพราะสิส่งไปบ้านแม่
พี่เกลือน่ะ
แม่น
บ่
จะไว้ถ่ายขายพื้นซะ
บ่สิส่งไปบ่ส่งเมื่อบ้านเอาจังซี่ตัว ส่งทางไกลบ่
ว่า ส่งทางไกลนี่แล้ว
จ้า
เอา
พวงเท่าไหร่คะนี่ พวงละ25หาพวงร้อยจ้า ตอนนี้น้ำ
เอานี่จังน้อยหนึ่ง
หาพวง 70เนาะ โอเค
เนี่ยบ่ว่ากันนึง
เอาตัวแรก
มันซื้อหลายเลยว่าข่อยซื้อมาขายบ่ทอกันเว้ย
โอ้ยมันขายมาคือกันจ้ะ เอาสองพวงมันไว้
เอาบักผีพวน
บ่ได้กินโดนแล้วเด้นี่ เคยกินแต่เป็นเด็กน้อย กินอยู่โคกไฮ่หนองนาไปหากินเอง
อยู่ทางไหนครับ บ้าน
ใหญ่กว่าหมู่แล้วขาย
อยู่สกลนคร
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
ที่แจกให้แล้ว
พ่อแม่พาไปอยู่กรุงเทพฯแต่น้อย
เออ
เอาบักพร้าว
บักผีพวน บักผีพวน
มาซื้อบ้านอยู่อุดรจ้ะเดี๋ยวนี้นะ
อันละ 25 บาท
25
25 สองอัน 40
สองอัน 50 แต่ว่าคันเอา 100 ได้
โอ้ย
ห้าพวง
แล้วซ้ำบ่ลดนั่นนี่แหม
เอา
นะ
บังคับให้เหมา 100
เอา ผู้สาวคนหล่อมาซื้อนำเจ้าก็มาขาย มาถืกขายแพง
ข้างหน้าเขาขาย 30 เจ้าก็จอดซื้อ
เอา โอ้โห เดี๋ยวจะเว้าแฮงเขาสิว่าข่อยเว้าพื้นเขา
เอา เออ เขาบ่เห็นดอก
เออ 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 เอาพี่น้องครับ คลิปนี้เสียไว้ส่ำนี้ล่ะ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน
สามพวง
อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคน ซื้อแน่ละเลขอะ
ตัวใดล่ะ
65
โอ้ ข่อยละมัก 35 37
เออ มาบ่คือกันดอก ไปนำกันบ่ได้ดอก มาบ่คือกัน เออ
ขี่ไก่แล้วว่าจอดอยู่ไกลๆ
จักบาทก็
50 จ้า
เดี๋ยวๆ
เอามะพร้าวนำบ่
ฮะ
สีเหลืองก็มีเห็นบ่
ร้องเพลงให้ฟังอย่าเพลงนะ
ร้องบ่เป็น
ร้องเพลงให้ฟังนะ
ร้องเพลงบ่เป็น
คุณเห็นดีแล้วหรือคุณเจ้าขา
แม่ค้าร้องเพลงบ่เป็น
ที่คุณนำเมียน้อยมา
ผู้คนถ่าเอาขาย 30 คือเพิ่นลดเป็นหยัง
บ่ เจ้าสิเบิ่งมา เจ้ามาเบิ่งไว้ เจ้าว่าเสียมา เจ้าย่างมาเบิ่งมา ข่อยซื้อมาอีหลี ข่อยบ่ตั๋วดอก คันแม่นข่อยบ่ซื้อมานี่ เนื่องจากว่าเสีย เจ้าไปเปิดเบิ่ง
งามบ่ งามคือของข่อย
มาเบิ่ง มาเบิ่ง เจ้ามาเบิ่ง
เอา
ไป นี่ นี่จะมาเปิดเบิ่งนี่ เอานี่ นี่จะมาเบิ่งนี่ ด้านข่อยก็เอาอีกตัวนั้นน่ะ นั่นสิ เออ
เนี่ย 30 บาท หน่วยน้อยๆ เนี่ย
อย่าเข้าไปนั่งเด้อ ขึ้นไปนั่งเด้อ
สู้ของข่อยบ่ได้แม่นบ่
เออ สู้ของเจ้าบ่ได้ดอก
เบิ่งโลด
เจ้าถึง
แม่ค้าก็งามจังซี่ล่ะ บักผีพวนมันก็งาม บักพร้าว
เออ
ข่อยมีแต่แนวแซ่บๆ
เออ โอ้ย หัวสว่างนะ
เด้อ บอกเพิ่นแน่ เพิ่นน่ะอยู่ร้านป้ายนะ
เออ
เนี่ยไปเบิ่งป้าย
ซื้อวางไหนก่อน ซื้อวางได้ไหมคะ
จุ๊บแจงจ้า
จุ๊บแจง โอ้ยเนาะ เออ โอ้ย เออ โอ้ยเนาะ ไป